เอาไปเล่นเกมมาถ้าเกมบ้านๆอย่าง อาร์ วี พับ จี Call of Duty อะไรพวกนี้ครับคุณปล่อยผ่านได้ Dimensity หนึ่งพัน Plus เล่นได้สบายๆไม่ไม่น่าจะมีปัญหากับเกมไหนในฝั่งเกมบ้านๆเอาง่ายๆอย่างเกม Cookie Run Kingdom ตอนนี้ Snapdragon มีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าไม่สามารถดึง performance การ์ดจอมาใช้ได้หมดแต่ว่า Dimensity หนึ่งพัน Plus ตัวนี้เล่นได้สบายลงดันได้ครับปลูกสร้างบ้านได้นะครับแล้วยิ่งเวลสูงๆเนี่ยอย่างแบงค์เนี่ยเวลประมาณสามสิบกว่าๆผมยี่สิบกว่าๆบ้านหรือว่าตัวละครในเกมเริ่มจะมีแบบอารูรามากขึ้นและเอฟเฟกต์เวลาไปลงดันก็จะสูงขึ้นอะไรเงี้ยตัวนี้เล่นได้สบายเรื่องของกล้องเนี่ย rate ราคานี้ควรจะได้กล้องที่มันต่างจากรุ่นราคากลางๆหน่อยในความรู้สึกผมนะหมื่นปลายกับหมื่นต้นไม่ควรใช้เซตเดียวกันมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบแหม เห็นคนใช้ Reno ห้า ห้าจี แล้วแหมกล้องเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แถมฟีเจอร์ข้างในเนี่ยเหมือนกันเป๊ะ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนจากทางฝั่งแบรนด์ Oppo ชื่อรุ่นว่า OPPO Reno ห้า Pro ห้าจี ก็เป็นรุ่นท็อปสุดละของ Reno ห้า ในต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับย้อนกลับไป Reno สาม Pro Reno สี่ Pro สาม Pro เนี่ยราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผมด่าไปยับเลยไปดูได้ในคลิปรีวิวคือราคาขนาดนั้นน่ะไม่คุ้มค่าตัวพูดแบบแมนๆกันเลยในตอนสาม Pro นะสี่ Pro เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่ะได้รีวิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าสี่เนี่ยได้รีวิวพอเป็น Reno ห้า Pro ผมว่าทำมาได้ครบเครื่องกว่าเดิมนะครับในความรู้สึกนะแต่ถามว่า perfect ไหมไม่ครับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นบนโลกมนุษย์ใบนี้สำหรับเราแล้วเนี่ยมันมีจุดติอยู่ทุกอันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคที่ในรอบนี้เนี่ยให้มาจัดจ้านแต่ถามว่า rate ราคานี้มีใครให้ดีกว่านี้ไหมมีแน่นอนเรื่องของ user experience เรื่องของกล้องนะครับที่เอามาจาก Reno ห้า หรือว่า ห้า ห้าจี ใน rate ราคาหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยกล้องเหมือนกันเลยนะครับมันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยไหนเราจ่ายราคาหมื่นปลายทำไมเราได้ชิ้นเลนส์เดียวกับพวกหมื่นต้นวะอะไรเงี้ยก็มีข้อกังขาขึ้นมานะครับงานวิดีโอแบตเตอรี่รวมถึงการใช้งาน ห้าจี แบบ full นะครับคือผมใช้งาน ห้าจี เนี่ยผมไม่สลับกลับไปใช้ สี่จี เลยนะพยายามที่จะลองใช้ ห้าจี แบบเต็มที่แล้วก็ลองใช้งาน Wi-Fi ผ่าน สี่จี บ้างคือ Oppo เนี่ยส่งมาให้เราได้ลองเล่นเนี่ยนะครับสองเครื่องก็คือเครื่องนึงเนี่ยเราก็ใส่ซิม สี่จี ไปอีกเครื่องนึงเราก็ใส่ซิม ห้าจี ลองเล่นแข่งกันดูนะครับเฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับการรับสัญญาณทั้ง Wi-Fi นะครับทั้ง ห้าจี เป็นยังไงบ้างแบตเตอรี่ fast charge อะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราเล่าได้ฟังกันแล้วก็คือผมไปหาข้อมูลมานะเว้ยในเว็บของประเทศไทยหลายๆเว็บไซต์นะครับข้อมูลผิดเยอะถ้าให้ดีนะครับพิมพ์ไปว่า Oppo Reno ห้า Pro ห้าจี แล้วก็ตามหลังด้วย จี เอส เอ็ม Arena อันนั้นจะ work กว่าแต่ผมไปดูมาเว็บไทยหลายๆเว็บครับสเปคผิดแต่ว่าไม่ไม่ได้ทุกเว็บนะแต่เว็บหลักๆที่เป็นแบบคนเข้าไปดูเยอะๆอะไรเงี้ยสเปคผิดอยู่เดี๋ยวจะมาเล่าว่าเอ้ยตรงไหนมันผิดบ้างอ่ะสเปคผมไม่ขอเล่าแล้วกันนะครับคุณสามารถกลับไปดูได้ในคลิป unbox แกะกล่องนะวันนี้เดี๋ยวขอแบบสั้นๆแล้วกันหลังจากใช้งานมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมีอะไรบ้างที่ผมชอบแล้วก็มีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบกับ Oppo Reno ห้า Pro ห้าจี ตัวนี้นะครับหนึ่งละราคาก่อนชัดเจนนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองหมื่น ทอน สิบ บาท ราคาเต็มเนี่ยอาจจะแลดูแพงใช่ไหมครับ แต่ว่าในสเปคนี้เนี่ยนะครับ ซี พี ยู ที่เขาให้มาครับ Dimensity หนึ่งพัน plus แรงน้องๆกับซีรีส์แปดเลย ห้าจี ใช้งานได้ สอง ซิม Dual Standby นะครับ แรมที่ให้มา สิบสอง กิกครับ Storage ให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิก ไม่สามารถเพิ่ม เอ ส ดี card ได้ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่ให้มาข้างในอย่างเช่น Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก ไม่ใช่ Wi-Fi ห้า นะ เป็น Wi-Fi หก หลายๆเว็บเขียนว่า Wi-Fi ห้า แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย กว่ามิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็จอครับที่ใหญ่กว่า Reno ห้า ปกติ แล้วก็เป็นจอ curve body วัสดุเป็น Gorilla หน้าหลัง มันทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่มันให้มาครับมันดูพรีเมียมกว่า แล้วก็มันติดอยู่แค่คำว่า Reno ห้า ถ้าเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นเนี่ยคือมันมันเชื่อได้นึกออกไหมคือมันมันมีความดีพอกับราคานี้ ในส่วนตัวผมนะ ฟีเจอร์ที่ให้มาจอเอยกล้องเอยแบตเอย ซี พี ยู เอยแรมเอย ROM เอยผมว่าลงตัวกับราคานี้ในแบรนด์ Oppo นะครับเริ่มหัวข้อแรกโซเชียลมีเดียนะครับการดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้จอใหญ่กว่าเดิมเล่นโซเชียลดีกว่าเดิมแล้วก็ panel เนี่ยมันเป็น panel ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะเป็น panel แบบ AMOLED ดังนั้นตัว AMOLED หรือว่าจอที่เป็นแบบ โอ แอล อี ดี อะครับชั้น panel เนี่ยมันจะบางกว่า ไอ พี เอส ซึ่ง rate ราคานี้มันไม่มีใครให้ ไอ พี เอส มาอยู่แล้วแต่ rate ราคานี้มีบางแบรนด์ที่ยังให้ หกสิบ เฮิร์ตซ์มาอยู่ตัวนี้เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ถามว่าดีกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไหมไม่ครับหลายๆแบรนด์ rate ราคานี้ให้จอ AMOLED แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาแล้วถ้าคุณชอบ frame rate แบบสุดลื่นปื๊ดสกู๊ดการ์ดไปหยิบหลายๆแบรนด์พวกนั้นได้เลยมีให้เลือกเยอะ Realme Xiaomi Samsung อะไรพวกนี้มีแล้วแต่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่ลื่นกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์อย่างชัดเจนแถมประหยัดพลังงานกว่าในการเล่นโซเชียลมีเดียเวลาคุณเอามาไถ Facebook ไถ IG ไถอะไรพวกนี้ครับมันจะลื่นเนียนตากว่าเยอะมากแถมบริโภคพลังงานน้อยกว่าด้วยแต่มีอยู่จุดหนึ่งครับที่ไม่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์คือผมลองเปิดเบราว์เซอร์ของเขาดูนะครับแล้วก็ใช้ ยู เอฟ โอ Test มันจะชอบขึ้น หกสิบ เฮิร์ตซ์เว้ยเวลาเราไถไปไถมาอย่างเงี้ยเวลาเราอ่านพันทิปเวลาเราอ่านข่าวใน บี บี ซี News หรือว่าอ่านข่าวนู่นนั่นนี่อะไรหน้าเว็บเบราว์เซอร์อะไรเงี้ยครับมันจะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์แทนที่จะเป็น เก้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยตามสมัยนิยมนะอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาแล้วก็ไม่ใช่แค่เบราว์เซอร์เขานะครับเบราว์เซอร์อย่าง Google Chrome อะไรพวกเนี้ยก็เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูครับเนี่ยครับเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันบางทีแบบเวลาเราไถ feed นะครับถ้าเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เวลามันไถอ่านนู่นอ่านนี่มันจะรู้สึกฟินกว่าแต่แน่นอนว่ามันก็จะกินพลังงานมากกว่า เอ ไอ ของ Oppo มันคงคิดมาแล้วแหละว่าอ่าน text หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบคนแต่ผมชอบอ่านที่มันไถลื่นๆมากกว่าเพราะเราซื้อจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาเราอยากใช้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เนาะอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกกันไว้แต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าเล่น Facebook ไลน์ จี พวกนี้คุณปล่อยผ่านได้เลยสบายอีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจใน Oppo Reno ห้า Pro ตัวนี้ก็คือว่ามอเตอร์สั่นมันดีตอนแรกที่ผมได้มาครับผมลองไปพิมพ์เล่นๆดูเว้ยอย่างเงี้ยเปิดมาแล้วเราก็ลองพิมพ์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 ดู feeling การสั่นนะครับแตกต่างจาก Oppo หลายๆรุ่นหรือว่าแตกต่างจาก Oppo Reno ห้า หรือว่า ห้า ห้าจี เลยด้วยซ้ำอันนี้โดยส่วนตัวนะครับก็เล่าสู่กันฟังว่าเออถ้าซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียไม่รู้จะติอะไร สิบ สิบ แล้วกัน IG ผมได้ลองเอา Oppo Reno ห้า ตัวเนี้ย ห้า Pro ห้าจี ตัวเนี้ยไปไลฟ์ใน IG เมื่อวานคุณกดเข้าไปดูได้ถ้าเกิดว่าเข้าไปใน IG ผมนะครับมันจะอยู่ในช่วงพบปะประชาชนนะครับเรื่อยเปื่อยแต่พอ ผมไลฟ์ผ่าน ห้าจี นะครับ ประมาณนะ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ คุยไปเรื่อยเปื่อยผ่าน ห้าจี
ตัวท็อปเนี่ยต้องดูแต่ละรุ่นไป
ดูดิอ่ะให้ดู นี่ไปใช้งานจริงๆนะ
น้อยอยาก
เปิดฟิลเตอร์ด้วย
S Plus พอได้ไหมครับพี่ตั้ม
frame rate ดีนะ
แนะนำเลยว่า เจ็ดพัน ขึ้นไปแล้วกันนะครับ
สังเกตดู skin tone ที่มันออกมาครับ หวานแหววหวานเจี๊ยบนะครับ ผมลองเปิดฟิลเตอร์ ปิดฟิลเตอร์ใน IG นะครับ ลองเอาไปไลฟ์ ลองเอาไปถ่าย IG Story อะไรเงี้ยเอ้ย แม่ง สวย feeling แบบ feeling ดี skin tone ที่ออกมามันมั่นใจเวลาเราจะพูดคุยกับผู้ชมหรืออะไรเงี้ยมันมั่นใจ มันดูดีนะครับ ก็ก็ใช้ได้ แต่ว่าความชัดก็จะสู้ไม่สู้ iPhone ไมค์เนี่ยอยู่ในระดับดีครับ ไม่ได้แย่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้ไลฟ์ Facebook ไลฟ์ IG ไลฟ์ใน TikTok หรืออะไรก็ตามแต่หยิบได้เลยนะครับ สามารถไลฟ์ผ่าน ห้าจี ได้โดยที่ไม่ร้อนจนตัด ผมไลฟ์เป็นชั่วโมงนะครับ ไม่ตัดก็อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่ลองแล้วชอบนะครับ เมื่อวานลองมาแล้วเออเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ แต่ IG Story หรือว่าฟิลเตอร์โหดๆใน IG นะครับ Dimensity หนึ่งพัน plus มันก็จะยังไม่สู้พวก Snapdragon มันก็จะมีอาการกระตุกกระตักกระตุกกระติกบ้างนะครับ ซึ่ง Samsung ตัวท็อปอย่าง Exynos สองพันหนึ่งร้อย ก็เป็นไม่ใช่ว่าแบบจะเป็นแค่ Dimensity มีแค่ Snapdragon กับ Apple ที่เท่านั้นที่รอดเนาะเวลาใส่ฟิลเตอร์เยอะๆ ก็เล่าสู่กันฟังครับในเรื่องพวกนี้ ครับนี่คือ IG Story ของ Oppo Reno ห้า Pro ห้าจี <laughs> ชื่อพี่โคตรยาวเลยครับ เป็นไง ได้ปะมาฮันน่า อ่ะ อันนี้ฟิลเตอร์ IG ที่ผมชอบใช้นะครับ มันเท่ดี รู้สึกมันใส่แล้วมันดูแมนๆ <laughs> อันนี้น่าจะน่าจะสบายนะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เออหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค น่าจะยังตรงภาพกับเสียงน่าจะยังตรงอยู่ ฟิลเตอร์แบบอนันดาเอฟริแฮมครับ <laughs> อะไรไม่รู้ติดอยู่ใต้ตา เฮ้ย เวลากดซูมเข้าซูมออกเนี่ยมันเหมือนมันจะนิดนึงอ่ะ นิดนึง แต่หน้าใสจริง ถัดไปเรื่องของการดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้ อันนี้อันนี้ต้องโดนหักคะแนนละ เอาดูหนังก่อน Oppo Reno ห้า Pro ตัวนี้เนี่ยนะครับ มาพร้อมกับ Netflix Clarity แอล วัน ครับ คุณสามารถดู Netflix ได้เต็มความละเอียดตั้งแต่แกะกล่องจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็จอเนี่ยด้วยความที่จอมันใหญ่ เวลาเราดูหนังนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันก็จะฟินมากๆนะครับ อันนี้โดยส่วนตัวแล้วผมชอบ ถ้าคุณจะซื้อไปดูหนังอย่าง YouTube หรือว่า ไลน์ ที วี หรือว่า Netflix หวดได้เลย ตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณจะซื้อไปฟังเพลงถามว่ามิติลำโพงดีไหมดีครับ แต่มันเป็นลำโพงเดี่ยว มันไม่ใช่ลำโพงคู่นะครับ น่าเสียดายนะ ผมทดสอบไปแล้วในตอนพรีวิวนะครับ คือ rate ราคา สองหมื่น บาท คุณควรจะได้ลำโพงคู่แล้ว ตัวนี้เป็นแค่ลำโพงเดี่ยว ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ถ้าเปิดมาต้นปี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวนะที่ราคาแตะๆ สองหมื่น แล้วให้ลำโพงเดี่ยวมา ซึ่งเนี่ยเสียดายมาก ถ้าคุณ worry เรื่องลำโพงคู่ ตัวนี้ไม่ให้ลำโพงคู่มา จบ แต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย เอาแค่แบบพี่พอฟังเพลงได้มิติดี ผมอยากจะบอกว่าลำโพงเดี่ยวตัวเนี้ยมิติดีกว่าลำโพงคู่ราคาถูกหลายๆตัวมากๆ จบสั้นๆ อยากจะลองทดสอบเปิดเพลงให้ได้ดูกันสักเพลงแล้วกันนะ
ผมจะรับบทเป็นวายร้าย ส่วนคุณเป็นตัวเอก ที่ไม่ว่าเลวยังไงแต่ตอนสุดท้ายก็แพ้ฤทธิ์เดชผมเป็นคนธรรมดาและคุณเป็นคนพิเศษ ถ้าคุณเป็นเชิงเทียนแล้วผมจะยอมกลายเป็นพิเศษ เชิงเทียนกูก็สวยเหมือนกัน เสกให้เธอรักเสกให้มีใจเสกให้เธอไม่มีใครให้มีผมคนเดียว เธอมันน่ารัก ถ้าเธอไม่มีใคร ยกให้เธอนั้นเป็นคนใดคนใดที่โดนเจียว มองก็ยิ่งชอบ มันทำใจละลาย ยิ่งเผลอเข้าไปใกล้ ใกล้ยิ่งหวั่นไหว ยิ่งมองก็ยิ่งใช่ น่ารักที่สุดเลย ฉันยิ่งทนไม่ไหว ทนไม่ไหวแล้วอยาก
ประมาณนี้ประมาณนี้อยากให้ฟังนานๆเพราะว่าคือมันต้องบอกก่อนว่าลำโพงเดี่ยวเนี่ยเป็นจุดพิจารณาแต่ลำโพงเดี่ยวที่มันให้มามีคุณภาพเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อจบสั้นๆคุณรับได้ไหมนะครับคุณรับได้คุณก็หวดรับไม่ได้ก็ไปมองตัวอื่นครับหลายๆตัวให้ลำโพงคู่มาเนาะถัดไปเรื่องของกล้องนะครับเรื่องของกล้องเนี่ยถ้าคุณขี้เกียจดูนะครับคุณกลับไปดูรีวิว Reno ห้า หรือว่า ห้า ห้าจี ก็ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับกล้องหน้ากล้องหลังเนาะ rate ราคานี้ควรจะได้กล้องที่มันต่างจากรุ่นราคากลางๆหน่อยในความรู้สึกผมนะหมื่นปลายกับหมื่นต้นไม่ควรใช้เซตเดียวกันมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบแหม เห็นคนใช้ Reno ห้า ห้าจี แล้วแหมกล้องเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แถมฟีเจอร์ข้างในเนี่ยเหมือนกันเป๊ะมีแบบ mix ผสมนู่นนี่นั่นเข้ามาหน่อยก็เลยเออไม่ได้หวือหวากับมันมากมายนักนะครับเอาเป็นว่ากล้องหน้าภาพนิ่งดีไหมดีครับใช้งานได้เลยนะครับหวานแหววหวานเจี๊ยบนะครับมีโหมดในการถ่าย portrait มาให้มีโหมดในการดูดสีมาให้นะครับคือเอาโหมดที่มีอยู่ใน Oppo Reno ห้า ห้าจี มารวมกับ Reno สี่ Reno ห้า สี่จี รวมเสร็จปุ๊บนะครับอันไหนดีเอามาใส่อันไหนดีเอามาใส่ก็คือรวมข้อดีของ Reno ห้า ธรรมดากับ Reno ห้า ห้าจี มาใส่อยู่ในตัวนี้ดีไหมดีแน่นอนครับคะแนนก็ร้อยเต็มร้อยถ้าภาพนิ่ง Oppo คุณปล่อยผ่านได้เลยส่วนภาพนิ่งกล้องหลังครับเลนส์หลักให้มาหกสิบสี่ล้านนะครับเลนส์ Ultra Wide แปดล้านเลนส์ Depth สองล้านแล้วก็เลนส์ macro สองล้านถ้าอยากให้เล่า feeling กล้องหลังเหรอผมชอบเลนส์หลักหกสิบสี่ล้านอันนี้ใช้งานได้จริงสวยนะครับคือดีพอแน่นอนสำหรับเลนส์ราคา หมื่นห้าพัน ถึงหมื่นปลายผมว่าใช้งานได้แล้วตัวนี้อยู่ใน Oppo Reno ห้า ราคาหมื่นกว่าบาทด้วยนะครับหมื่นนิดๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแลดูคุ้มไปหน่อยกับตัวนี้นะเลนส์ Ultra Wide แปดล้านอันนี้โดยส่วนตัวแล้วเฉยๆถ้าเกิดว่าในราคาหมื่นกลางๆอ่ะมันรู้สึกเฉยๆมากแต่พอมาเป็นหมื่นปลายๆปุ๊บเนี่ยไม่ได้แล้วครับเลนส์ Ultra Wide คุณต้องดีกว่านี้แล้วใน rate ราคานี้จบสั้นๆผมแมนๆคุยกันคือถ้าเกิดคุณไปเทียบกับ Samsung ไปเทียบกับ Xiaomi นะครับเลนส์หลักคุณสู้ได้ไม่มีปัญหาเลย Scene Optimize คุณสู้ได้โหมด Beauty คุณสู้ได้โหมด Beauty โหมดหน้าชัดหลังเบลอคุณสู้ได้หมดแต่พอเป็นเลนส์ Ultra Wide ปุ๊บเนี่ยคุณแพ้ยับเลยครับ Samsung โหดกว่าเยอะ Xiaomi โหดกว่าเยอะเลนส์ macro เลนส์ depth ไม่ต้องสืบเลยอันนี้สู้ทั้ง Samsung สู้ทั้ง Xiaomi ไม่ได้เลยในหมื่นปลายพวกนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าเป็นนักรบนี่แม่งเลเวลเก้าสิบเก้าอ่ะของคุณนี่ประมาณเลเวลหกสิบอ่ะคุณสู้ไม่ได้นะครับในเลนส์เสริมนะแต่เลนส์หลักคุณเลเวลเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะคุณพอสู้ได้อยู่ก็นี่คือ feeling ภาพนิ่งที่ผมขึ้นมาให้นะครับคุณชอบคุณก็ซื้อครับแต่ถ้าเกิดคุณคาดหวังกับกับคุณภาพรูปภาพเนี่ยนะครับถ้าชอบถ่ายภาพอย่างเดียวนะผมจะแนะนำให้คุณเถิบกลับไปเป็น Reno ห้า ห้าจี ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับในความรู้สึกนะสำหรับถ่ายถ่ายภาพส่วนงานวิดีโอนะครับอันนี้หนักเลยครับสำหรับสายวิดีโอไม่ควรค่าแก่การซื้อเลยตัวนี้ถามว่ามันแย่เหรอพี่โอ้โหไม่เลยครับวิดีโอมันดีมากนะในคำว่า Oppo แต่ ราคา สองหมื่น บาทนะครับผมตีให้กลมๆเลยนะครับถ้าคุณซื้อราคาเต็ม สองหมื่น บาท Samsung โหดกว่าเยอะ Xiaomi โหดกว่าเยอะ หลายๆแบรนด์โหดกว่าเยอะในฝั่งวิดีโอในราคา สองหมื่น บาทที่คุณจะได้กลับไป คุณต้องได้กล้องหน้า โฟร์ เค แล้ว หรือไม่ก็กล้องหน้า Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแล้ววิดีโอกล้องหน้าตัวนี้ได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นจบเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นคนที่ทำงานหาเลี้ยงชีพโดยวิดีโอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปแค่ไลฟ์ลง IG ไลฟ์ลง Facebook นะครับสำหรับผมนะเหลือๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราไปเจอมานะสำหรับกล้องนะครับก็ลองคำนวณเองแล้วกันว่าเราใช้งานแนวนี้หรือเปล่า ถัดไปครับเรื่องของการเล่นเกม เอาไปเล่นเกมมาถ้าเกมบ้านๆอย่าง อาร์ วี พับจี Call of Duty อะไรพวกนี้ครับคุณปล่อยผ่านได้ Dimensity หนึ่งพัน Plus เล่นได้สบายๆไม่ไม่น่าจะมีปัญหากับเกมไหนในฝั่งเกมบ้านๆคือ setting เนี่ยบางเกมอาจจะสู้ Snapdragon ไม่ได้ แต่ความลื่นเนี่ยสู้ได้แน่นอนสบาย เกมระดับสูงมากๆ อย่างเช่น Genshin Impact Dead by Daylight Identity Asphalt เก้า หรือว่าเกมใหม่อย่าง Cookie Run อะไรเงี้ย Cookie Run Kingdom ใกล้เคียงกับ แปดหกห้า มากๆ บางเกมเนี่ยแลดูจะดูดีกว่าด้วยซ้ำเอาง่ายๆอย่างเกม Cookie Run Kingdom ตอนนี้ Snapdragon มีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าไม่สามารถดึง performance การ์ดจอมาใช้ได้หมด แต่ว่า Dimensity หนึ่งพัน Plus ตัวนี้เล่นได้สบาย ลงดันได้ครับปลูกสร้างบ้านได้นะครับ แล้วยิ่งเวลสูงๆเนี่ยอย่างไอ้แบงค์เวลห้าแบงค์เนี่ยเวลประมาณ สามสิบ กว่าๆผม ยี่สิบ กว่าๆบ้านหรือว่าตัวละครในเกมเริ่มจะมีแบบอารูอารามากขึ้นและเอฟเฟกต์เวลาไปลงดันก็จะสูงขึ้นอะไรเงี้ยตัวนี้เล่นได้สบาย เทียบกับ rate ราคานี้ที่เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า นะครับ เจ็ดหกห้า เล่นไม่ลื่นนะ แปดห้าห้า เล่นไม่ลื่นนะ Dimensity หนึ่งพัน Plus เล่นลื่นได้แบบสบายๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะ perfect เสมอไป ความร้อนครับ นี่คือจุดหนึ่งที่ผมเจอมากับแบงค์คือ ผมมีตัว Dimensity หนึ่งพัน Plus ที่เล่นมาก่อนหน้านี้ประมาณ สอง รุ่นละ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ร้อนเร็วที่สุดแล้วร้อนเยอะที่สุดในความรู้สึกนะ แต่ร้อนแล้วเนี่ย performance drop ไหมไม่ แต่มันร้อนอาจจะด้วยว่าตัวนี้มันเป็น Dimensity หนึ่งพัน Plus ที่เครื่องบางที่สุดแล้วในออฟฟิศเรา ถ้าเทียบกับข้างๆเครื่องที่แบบถดมาจากจอครับ มันบางสุดแล้ว พอมันบางแล้วเนี่ยนะครับพื้นที่ระบายความร้อนมันอาจจะน้อยลง แล้วฝาข้างหลังเนี่ยมันไม่ใช่พลาสติก เป็นกระจก เป็นอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบอาจจะระบายความร้อนได้ช้ากว่า พื้นที่ข้างๆ ก็มีน้อยกว่า เพราะว่าจอโค้งนิดหนึ่งด้วย กับอีกอย่างหนึ่งที่ตกใจก็คือว่าเวลาผมเล่นเกมผ่าน Wi-Fi ก็ดีผ่าน ห้าจี ก็ดีนะครับ แบตเตอรี่ลดค่อนข้างเร็ว เออว่ะ Dimensity หนึ่งพัน Plus เนี่ยผมเล่นมาหลายตัวอย่างที่บอกนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าเกมอ่าอย่างอย่างเกม Cookie Run Kingdom เนี้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเป็นสมาร์ทโฟนแบรนด์อื่นอาจจะลดประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ OPPO Reno ห้า Pro ห้าจี ตัวนี้เนี่ยครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบใช้ได้เลยนะ ความร้อนสูงกว่าแบตเตอรี่กินเยอะกว่าในการเล่นเกมผ่าน ห้าจี นะครับ เมื่อเทียบกับ Dimensity หนึ่งพัน Plus ตัวอื่นๆ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบจะต้องพิจารณาสำหรับสายเล่นเกม setting ได้สูงจริงครับ แต่แบตลดเร็วกว่าเพราะว่าเครื่องบาง นี่คือสิ่งที่เราไปเจอมาเนาะ สุดท้ายครับ เรื่องแบตเตอรี่ความร้อนเซ็นเซอร์ แล้วก็ภาครับสัญญาณทั้ง Wi-Fi แล้วก็ ห้าจี นะครับ อันนี้สำหรับคนที่เริ่มที่จะแบบ geek ขึ้นมาระดับหนึ่งละ ฮาร์ดแวร์ที่ให้มาในตัวนี้ครับ เป็นฮาร์ดแวร์ที่มีคุณภาพ มากๆ มากกว่าที่ผมคิดไว้หลายขุม แล้วก็เทียบฮาร์ดแวร์ gen กันแล้วเนี่ยนะครับฮาร์ดแวร์ของ OPPO Reno ห้า Pro เนี่ยจะสูงกว่า OPPO Reno ห้า อย่างชัดเจน รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ครับมันไม่รู้ได้เลยถ้าคุณไม่ได้ลองเล่นกับมันสักอาทิตย์หนึ่ง เอาง่ายๆ ตัวเซนเซอร์อย่าง gyroscope proximity พรายน้ำหรือว่าเซนเซอร์ในการวัดแสงครับเซนเซอร์ที่ให้มาอย่าง light sensor ครับมันไม่ได้ละเอียดขนาดนี้เว้ยคุณดูความละเอียดของเซนเซอร์วัดแสงมันครับละเอียดมากหรือแม้กระทั่งว่าเซนเซอร์อย่างพรายน้ำมันอย่างเงี้ยหรือว่าตัว proximeter หรือว่าพวก accelerometer ครับคือมันละเอียดมากละเอียดแบบเฮ้ยตกใจตัวนี้คือไฮไลท์เลยครับ gyroscope แม่งแบบดูดิดูดิเชี่ยฮาร์ดแวร์ทุกตัวที่ให้มาคือแบบมีคุณภาพมากครับแม้กระทั่งว่า storage มันนะครับเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง คือผม benchmark ไอตัวเอาง่ายๆเหมือน เอส เอส ดี ของมันอะไอตัว benchmark ของตัวเก็บข้อมูลมันหรือว่า ROM มันเนี่ยนะครับหลายๆแบรนด์ที่ผมทดสอบมาเนี่ยไม่ได้เร็วเท่ากับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยแรงนะครับความเร็วในการอ่านนะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบสาม เมกะบิต per sec เกือบเกือบ หนึ่งพัน เมกอะเขียนเนี่ย ห้าร้อย เมกะบิต per sec คือโอ้โหยัดเข้ storage ข้างในครับความเร็วในการอ่านเขียนสูงมากเมื่อเทียบกับคำว่า ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง และสิ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยคืออะไรรู้ปะคือตัวรับ Wi-Fi เว้ยให้ดูครับหลายๆเว็บนะครับในบ้านเราเขียนว่าเป็น Wi-Fi ห้า แต่จริงแล้วเปล่าเลยครับมันเป็น Wi-Fi หก เว้ยในเว็บต่างประเทศก็เขียนว่า Wi-Fi หก เหมือนกันผมก็เลย confirm ว่าเพราะว่าตอนแรกที่ผมทดสอบเนี่ยมันเขียนอยู่ในหน้าเว็บของคนไทยว่า Wi-Fi ห้า โอเค Wi-Fi ห้า กะ speed ไว้ในหัวแล้วประมาณ ห้าร้อย เมกทับห้าร้อย เต็มที่ตัวนี้ครับ เจ็ดร้อยสามสิบห้าทับเจ็ดร้อย แล้วดู ping ครับ ping แค่สี่อ่ะเชี่ยโคตรโหดนะครับดังนั้นตัวเสารับสัญญาณ Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็น สองจุดสี่ หรือว่า ห้า กิกะเฮิรตซ์ ที่ให้มาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆฮาร์ดแวร์ที่แบบเป็นจุดยิบย่อยดังนั้นคุณจะเอาไปรับ Wi-Fi คุณจะเอาไปใช้ในการเล่นเกมหรืออัปโหลดงานหรือว่าดาวน์โหลดคลิปหรืออะไรก็ตามแต่ครับ perfect มาก speed ของ ห้าจี นะครับได้สูงสุดที่ผมทดสอบอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบทับหนึ่งร้อย ดาวน์โหลดเนี่ยน้อยกว่า iPhone อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec ประมาณนะประมาณ หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec ก็ถือว่าประมาณนึงเลยแหละนะครับเยอะพอสมควรนะครับสุดท้ายครับเรื่องของ fast charge แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานผ่าน สี่จี นะครับวันหนึ่งสบายนะครับถ้าเกิดว่าใช้งานผ่าน ห้าจี วันหนึ่งปริมปริม fast charge เร็วไหมเร็วครับ fast charge ที่ให้มาในกล่อง หกสิบห้า วัตต์ อย่างที่เล่าไปว่า fast charge ตัวนี้ถ้าเป็นต้นปี สองพันยี่สิบ คือต้นปีที่แล้ว คุณจะต้องจ่ายเงินประมาณ สี่หมื่น บาท คุณถึงจะได้ fast charge ตัวนี้ แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้นปีครับ ราคา หมื่นห้าพัน Oppo ก็ให้แล้ว ตัวนี้ หมื่น หมื่นเก้าพัน Oppo ก็ให้เช่นเดียวกัน แล้วแถมมาให้เลยในกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่ม ในกล่องมีหูฟังมาให้ มีเคสมาให้ มีฟิล์มมาให้ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม นี่คือ feeling ที่ไปเจอมาทั้งหมดกับ OPPO Reno ห้า Pro ห้าจี คุณชอบคุณก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้อะไรดีอะไรไม่ดีผมซัดให้เต็มที่นะครับ ขอให้คุณดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจเงินราคา สองหมื่น บาทในยุคเศรษฐกิจดีๆ แบบนี้ <laughs> มันหายาก ผมเข้าใจเลยนะครับ เข้าใจอย่างสุดซึ้ง พยายามใช้มาเค้นกับมันมาให้มันลึกที่สุดดีที่สุดเท่าที่ชีวิตคนคนหนึ่งจะทำได้ ให้คุณ enjoy กับสิ่งเหล่านี้ ดูไว้ฮาๆก็ได้ ดูไว้ขำๆก็ได้ หรือว่าใครอยากจะดูไว้เพื่อซื้อ ดูไว้แล้วซื้อติดโปรอะไรเงี้ย ก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราให้หน่อยละกันก็จะกราบขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ครูแซบมี Official IG แล้วก็ Official TikTok แล้วไปกดติดตามได้นะครับ เจอใหม่ในคลิปหน้าผมตั้มลาไปก่อนไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บๆ <laughs> บ๊ายบาย